สวัสดีค่ะ ซื้อกับข้าวรถพุ่มพวง
เทียบนี้ค่ะ
ดูรถเด้อ
เลือดรถด้วยจ้า ของพี่แวว10 20 30 30 40 50ตัวนี้55นะคะ55อันนี้เขาจะ20 75 75กับ50 125 บาทค่ะพี่125นะคะสองถุงนะคะ
บ่ทันแล้วก็เอาให้มันแล้ว
จบจบ
มันสิบ่แล้วเด้
ขาขาต้องการ
เอาให้มัน
ใจละถึงยังไม่
เดี๋ยวมันจิคาราคาสั่งได้วะเนี่ยว่า
ของอาร์ตของอาร์ตเป็น50 บาทค่ะพะโล้30ลูกชิ้นหมู40 บาทอร่อยละมาใหม่
มาใหม่อีกแล้ว อันเก่าก็เสียบอยู่หาใหม่ใหม่กันอีกแล้ว
เอาโฆษณา
อันมาใหม่อีกแล้ว
จ้า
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 แรงว่าอันที่ยังกินเอาของเก่าใช่วะ
อันนี้ 20ค่ะหนังไก่จ้ะเอามาเป็น30 40 บาทค่ะ
แม่ค้าก็บ่บอกว่าของเก่าก็บ่บอก
โอ้ยใครกี่บาทเนาะมันจะของใหม่ดิคนก็ดีใจแล้วเด้เนาะ
มาจ้าเอา
ยา20 25ค่ะ
นั่นนะเห็นตำแจ่ว
ตำแจ่วอยู่นั่นแหละ
ลูกชิ้นอะไรยาหมูนี่
หมูหมูอาหมูเออเอามาตัวนั่นแหละอร่อยที่อาเอาไปนั่นแหละจ้ะมีอะไรบ้างลูกอันนี้40จ้ะ40อันนี้20เป็น60อันนี้10
ตำแจ่ว
บาทเป็น70 70 80 90 90
มีอยู่ร้อยหนึ่งใส่
100 120 120 190 190 190 200 220 240 270 บาทค่ะ
มีร้อยกิน 120
แล้วกระเป๋าเงินทีนี่พอจะจ่ายเงินหากระเป๋าเงินเนี่ย
เอาใส่ถุงนี่
ที่เมานั่นให้จักถุง
อะไรคะโอ้ลูกชิ้นจ้ะ
จ้าจะเอาของใส่
40 บาทค่ะ
อัน10 บาทเอาของหวานใส่
เอาของหวานเลยเนาะเออจ้ะ
บ่ต้องทอน
เหลือกลับบ้าน
จ้ะขอบคุณค่ะยายร้อยเท่าไรก็ละ200เท่าไรก่อน270เนาะ
ถ้าลีลาเสียบบ่คอเหนียวปุ๊
รถพุ่มพวง ซื้อกับข้าวก่อน
1 2 3 4 5 6 7อันนี้700ค่ะ
หมูจักบาท
อันไหนล่ะ60 บาทค่ะ
พออยู่ตังค์ซื้อมาพออยู่
ไม่เป็นไรไม่พอก็ไม่เป็นไร
บ่
ได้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 ไม่มีปัญหา
บ่มักติดติดแล้วก็ลืม ติดแล้วก็ลืมแม่ค้า
แม่ค้าบ่ลืมแม่ค้าบ่ลืมลูกค้า
ลูกค้าลืม
ลูกค้าลืมลูกค้าแม่ค้าก็ที่ช่วงค่อยๆเอาอะไรอีกบ่
เอาหมูก็จำแจ่วนี่
จ้ะ
นี่
เอาอะไรอีกบ่เราเพิ่มอีกบ่ของหวานบ่
บ่
ปลาแดกก็เด็ดสมมะเขือ
อยู่ในสุมะเขือลามี
เอาบ่ต้องทอนเอาของหวานใส่กัน
หวานเนาะ
คือบ่ได้
บ่อันนี้
ว่ามัน70พอดีแล้ว
เอาอีกบ่
ก็มี ซุปมะเขือก็มีอ่ะ
ซุปมะเขือ
นี่
ซุปมะเขือ 10 บาทนะ